สวัสดีจ้าพี่น้อง ทักทายจากมาร์เซย์ประเทศฝรั่งเศสจ้า มื้อนี้คิดอยากกินข้าวจี่ใส่แจ่วบองพี่น้องเอ้ย อากาศก็หนาวหนาวก็แต่ว่าก็ใจรัก สิทนได้ค่ะ บ่เป็นหยัง อยากกินก็ต้องอดเอาค่ะ เพื่อนบ้านก็เลยสิว่าข้อยน่ะเป็นบ้าเด้พี่น้อง ปกติแล้วหน้าหนาวนี่บ่มีผู้ใดเขามาดังไฟย่างบาร์บีคิวกินกันดอก เขาก็สิย่างกินกันเฉพาะหน้าร้อนเด้ แต่ข้อยบ่สน เพราะข้อยอยากกิน อยากกินยามใดข้อยก็ย่างกินยามนั้นล่ะ พู้นล่ะแนวกินข้อยน่ะ มีฮอดย่างปลาส้ม ย่างไส้กรอกเด้พี่น้อง ย่างปลาหมึกแห้ง พู้นล่ะ โอ้ย ตาแซ่บขนาด ตำข้าวปุ้น ใส่ปลาแดกตอน ใส่อีปูดองพู้นเด้พี่น้อง มาบัดนี้ ย่างเสร็จแล้วก็มากิน เป่าๆๆ มันฮ้อน โอ้ย พู้นล่ะ ฟังเสียงหยำกรอบๆๆ คัก แซ่บคักเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ มามา สิพาสีกตอนปลาแดก หอบมาแต่เมืองไทย ข้ามน้ำข้ามทะเลมา ไปไสมาไสขาดบ่ได้ก็ปลาแดกนี่ล่ะพี่น้อง ขออนุญาตไปสีกปลาแดกต่อกันเด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้า อาจสิเว้าบ่เก่งปานใด แต่ก็สิพยายามปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อๆ ไป เจอกันในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย